ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธ บทที่ 3 ดวงวิญญาณไร้นาย หลินหมิงล้างหินก้อนนั้นด้วยน้ำจากลำธาร หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็หยิบขวานที่วางอยู่บนพื้นขึ้นมาแล้ว ใช้ด้านสันขวานทุบลงไปที่หินทรงลูกบาศก์เบาๆ แต่หินก้อนนั้นยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไร้รอยขีดข่วน นี่เป็นสิ่งที่คาดการไว้แล้ว การที่หินก้อนนี้ยังคงสภาพเดิมหลังจากถูกตัวกินมดหลังทองกลืนลงไป ย่อมเป็นข้อพิสูจน์ถึงความทนทานอันเหลือเชื่อของมัน หลินหมิงค่อยๆเพิ่มแรงทุบจนกระทั่งเขาเหวี่ยงขวานลงไปสุดแรงเกิดผลลัพธ์คือขวานและทั้งตีเหล็กถึงกับบุ๋มลงไปทว่าไม่มีแม้แต่รอยบุบสลายปรากฏบนลูกบาศก์ก้อนนี้เลย บ้าไปแล้ว หลินหมิงถึงกับอึ้งแม้เขาจะคาดว่าหินก้อนนี้ต้องแข็งแกร่งแต่นึกไม่ถึงว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดนี้สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรหลินหมิงหาคำตอบไม่ได้หินก้อนนี้และรูปทรงของมันช่างประหลาดล้ำนัก บางทีอาจมีปรมาจารย์ด้านการหลอมสร้างคนใดคนหนึ่งสร้างมันขึ้นมาจากวัสดุที่ทนทานเป็นพิเศษเมื่อคิดได้ดังนั้นหลินหมิงจึงตัดสินใจเก็บมันเข้ากระเป๋าแม้เขาจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่อย่างน้อยก็ใช้เป็นเครื่องประดับได้ หลังจากเก็บกวาดอุปกรณ์เรียบร้อยหลินหมิงก็มุ่งหน้าไปยังห้องที่ศาลาชิงเฉิงจัดเตรียมไว้ให้เพื่อพักผ่อนหลังจากฝึกซ้อมหมัดและทำงานแล่เนื้อมานานถึง2ชั่วยามหรือราว4ชั่วโมง ตอนนี้หลินหมิงรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมากเขาทำสมาธิและปรับลมหายใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะล้มตัวลงนอนบนเตียงทั้งที่ยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้าและวูบหลับไป ท่ามกลางห้วงนิทราเขากลับฝันประหลาดเขาฝันเห็นพระราชวังอันรุ่งโรจน์ที่สร้างขึ้นจากหยกอาคารแต่ละหลังล้วนวิจิตรบรรจงด้วยฝีมืออันประณีตจนน่าตกตะลึง เหล่าหญิงงามในชุดหรูหราเดินสัญจรไปมาทั่ววังอย่างสง่างามบนท้องฟ้ามีสัตว์มงคลโบยบินสร้างภาพลักษณ์ของโลกแห่งเซียนอย่างแท้จริง หลินหมิงไม่เคยเห็นพระราชวังที่งดงามขนาดนี้มาก่อนแม้แต่ในภาพวาดทว่าในวินาทีนั้นทัศนียภาพกลับเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันพระราชวังอันรุ่งโรจน์พังทลายลงเงาร่างนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและจากเงาร่างเหล่านั้นลำแสงหลากสีก็พุ่งทะยานออกมา ลำแสงเหล่านั้นช่างดูงดงามยิ่งนักแต่เมื่อมันตกลงสู่พื้นดินมันกลับทำให้ผืนปฐพีและขุนเขาพินาศย่อยยับแผ่นดินแตกแยกขณะที่ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเพลิงอสูรค่ายกลขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่นับร้อยลี้ปรากฏขึ้นกลางอากาศพร้อมด้วยอักขระลึกลับนับไม่ถ้วนที่ปกคลุมไปทั่วชั้นฟ้า สงครามในระดับนี้คือสิ่งที่หลินหมิงไม่เคยจินตนาการถึงยอดฝีมือในขอบเขตพลังที่ยากจะหยั่งถึงพลังระดับนี้คือสิ่งที่ผู้ที่อยู่ในขอบเขตฝึกกายหรือขอบเขตปราณต้นกำเนิดไม่อาจแม้แต่จะใฝ่ฝันถึง หลังจากนั้นภาพก็เปลี่ยนไปกลายเป็นโลกแห่งน้ำแข็งและหิมะหญิงสาวที่มีสีหน้าหวัดหวั่นผู้หนึ่งถือศิลามหัศจรรย์ขนาด1 นิ้วไว้ในมือเผชิญหน้ากับเงาร่างนับหมื่นที่ยืนตระหง่านอยู่บนท้องฟ้าหญิงสาวผู้นี้แท้จริงแล้วยืนอยู่ห่างจากหลินหมิงไม่ถึง3 ฟุต แม้เขาจะรู้ดีว่านี่คือภาพลวงตาแต่หลินหมิงกลับสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันทรงพลังแต่ทว่าอ่อนโยนและศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ออกมาจากร่างกายของนาง สิ่งที่ทำให้หลินหมิงประหลาดใจที่สุดก็คือศิลาที่หญิงสาวถืออยู่นั้นคือหินก้อนเดียวกับที่เขาพบในท้องของตัวกินมดหลังทองนั่นเองหญิงสาวเอ่ยคำพูดออกมาหลายคำแต่ถ้อยคำเหล่านั้นช่างเลือนรางหลินหมิงจับใจความได้เพียงคำเดียวคือคำว่าศิลามหัศจรรย์ ตูม เสียงระเบิดกัมปนาทห้วงอวกาศถูกฉีกขาดท้องฟ้าบิดเบี้ยวกลายเป็นวังวนขนาดมหึมาที่มีพลังมหาศาลไร้ขีดจำกัดกวาดล้างทั้งสวรรค์และปฐพีทุกที่ที่วังวนนั้นพาดผ่านคุณเขาจะถล่มและท้องฟ้าจะพังทลายธารน้ำแข็งถูกทำให้กลายเป็นความว่างเปล่าในพริบตาและร่างนับหมื่นถูกป่นเป็นเถ้าธุลี ดวงวิญญาณของพวกเขาแตกสลายและถูกดูดกลืนเข้าไปในศิลามหัศจรรย์นั้น ส่วนหลินหมิงเขาพบว่าตนเองยืนอยู่ท่ามกลางใจกลางวังวนนั้นมองดูทุกสิ่งถูกดูดกลืนเข้าไปด้วยตาตนเองทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นจุณแต่ตัวเขากลับไม่ได้รับผลกระทบใดๆความรู้สึกนี้ยากจะบรรยายและจะเป็นประสบการณ์ที่หลินหมิงไม่มีวันลืมเลือน หลินหมิงรู้สึกว่าตัวเขาโชกไปด้วยเหงื่อเย็นในขณะนั้นเขาพลันพบว่าตนเองได้มาถึงพื้นที่มืดมิดอันกว้างใหญ่ไพศาลณที่แห่งนี้มีจุดแสงมากมายลอยเคว้งคว้างดูคล้ายกับเศษกระจกที่แตกละเอียด จุดแสงเหล่านั้นมีขนาดต่างกันไปท่ามกลางจุดแสงเหล่านั้นมีทรงกลมแห่งแสงขนาดใหญ่ซึ่งส่องประกายเรืองรองอย่างนุ่มนวลและศักดิ์สิทธิ์หลินหมิงรู้สึกอย่างอธิบายไม่ได้ว่าบรรยากาศรอบทรงกลมแสงนี้ช่างคล้ายคลึงกับหญิงสาวที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ไม่สิมันคือสิ่งเดียวกันเลยต่างหาก เป็นไปได้ไหมว่าทรงกลมแสงนี้คือตัวตนที่เหลืออยู่ของหญิงสาวผู้นั้นหลินหมิงจำได้ว่าหญิงสาวกลายเป็นลำแสงสีขาวและถูกดูดเข้าไปในศิลามหัศจรรย์ทันทีหลังจากเกิดการระเบิดลำแสงสีขาวหรือมันจะเปลี่ยนรูปมาเป็นทรงกลมแสงนี้ หากเป็นเช่นนั้นนี่ก็คือพื้นที่ภายในศิลามหัศจรรย์และนั่นหมายความว่าจุดแสงเหล่านี้คือเศษเสี้ยววิญญาณของยอดฝีมือนับไม่ถ้วนที่ถูกดูดเข้ามาหลังจากพายุอวกาศบดขยี้พวกเขา หลินหมิงตกใจสุดขีดในตอนนี้เขาเข้าใจอย่างชัดแจ้งแล้วว่าภาพเหตุการณ์อันแจ่มชัดที่เขาเพิ่งเห็นนั้นคือเรื่องจริงแม้เขาจะบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันแต่เขาก็ไม่อาจเชื่อว่ามันเป็นแค่ฝันธรรมดา ทุกอย่างในฝันนี้ช่างสมจริงเกินไปในฐานะวัยรุ่นผู้ได้ประสบการณ์ที่ยังไม่บรรลุขอบเขตควบรวมชีพจรเขาจะฝันเห็นพลังอำนาจระดับยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างไร หลินหมิงเพ่งมองเข้าไปในพื้นที่มืดที่มีจุดแสงนับไม่ถ้วนหลังจากลังเลอยู่ครู่ใหญ่เขาก็ยื่นมือออกไปสัมผัสจุดแสงจุดหนึ่งที่เล็กที่สุดและอยู่ใกล้เขาที่สุดอย่างแผ่วเบา ทันทีที่สัมผัสจุดแสงนั้นก็พุ่งเข้าสู่ปลายนิ้วของหลินหมิงทันทีหัวของเขาช่างหนักอึ้งราวกับถูกค้อนยักษ์ฟาดเข้าอย่างจังเขาแผดร้องและล้มลงกับพื้น อาก หลินหมิงกุมหัวแน่น เขาความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังบุกรุกเข้ามาในสมองอย่างบ้าคลั่ง ความเจ็บปวดที่ทิ่มแทงทำให้หลินหมิงอยากจะผ่ากะโหลกตนเองเพื่อเอามันออกไป เขาขัดขืนไม่ได้ หลินหมิงรู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะถูกกลืนกิน ใช่แล้ว นี่ต้องเป็นสัญชาตญาณของเศษเสี้ยววิญญาณ มันกำลังพยายามจะกลืนกินทะเลแห่งความรู้แจ้งของเขา ไอ้บ้าเอ๋ย เมื่อตระหนักถึงความจริงข้อนี้ หลินหมิงตกใจอยู่ชั่วครู่ แต่ก็สงบสติอารมณ์ลงได้ทันที สิ่งที่คุกคามเขามีเพียงเศษเสี้ยววิญญาณเล็กๆเท่านั้น อีกทั้งเจ้าของของมันก็ตายไปแล้ว เขาจะพ่ายแพ้ให้กับจิตสำนึกเพียงเล็กน้อยที่ไร้เจ้าของได้อย่างไร หลินหมิงตะโกนออกมากัดฟันแน่น เล็บจิกเข้าไปในเนื้อจนเลือดซิด จงรักษาใจและจิตของข้าไว้ หัวใจของข้าที่เต้นเพื่อวิถีแห่งยุทธข้าได้สาบานว่าจะมุ่งสู่จุดสูงสุดของวิถีแห่งยุทธข้าจะยอมให้เส้นทางของข้าจบลงตรงนี้ได้อย่างไร หลินหมิงไม่รู้วิธีขจัดจิตสำนึกที่แตกสลายนั้น สิ่งเดียวที่เขาทำได้คือขบกรามแน่นและอดทนด้วยทุกสิ่งที่มี ภาพที่วุ่นวายมากมายไหลเข้าสู่ทะเลแห่งความรู้แจ้งของเขาทำให้เขาต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดที่เกินกว่ามนุษย์จะทนได้ ทว่าเขาดิ้นรนและรักษาสติที่เหลืออยู่เอาไว้ พร้อมกับยึดมั่นในหัวใจแห่งยุทธอันไม่สั่นคลอน ผ่านไปเนิ่นนานเท่าใดไม่ทราบได้ ความทรมานค่อยๆเลือนหายไป ในที่สุดหลินหมิงก็ตื่นจากฝัน เขาเปิดตาขึ้นพบว่าเป็นเวลาเช้าตรู่แล้ว ตัวเขาโชกไปด้วยเหงื่อเย็น ผ้าปูเตียงเปียกชุ่ม และฝ่ามือมีเลือดซึมจากการกำหมัดแน่นเกินไป เขาใคร่ครวญอย่างใจเย็นและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัว วิญญาณที่เขาเพิ่งสัมผัสมีขนาดเพียงครึ่งเมล็ดข้าวและแสงสลัวมาก แต่ถึงกระนั้นเขากลับเกือบจะถูกมันกลืนกิน ช่างน่าสยดสยองนัก หากเขาสัมผัสจุดแสงที่ใหญ่กว่านี้ เขาคงจะกลายเป็นคนบ้าไปแล้ว ศิลามหัศจรรย์นี้อันตรายเกินไป ขณะที่หลินหมิงกำลังใคร่ครวญเรื่องนี้ สีหน้าของเขาก็พลันเปลี่ยนไป เอ๊ะ ทะเลแห่งความรู้แจ้งของข้ามีสิ่งต่างๆเพิ่มเข้ามามากมาย ทั้งค่ายกล อักขระการจารึก สัญลักษณ์ประหลาดนานาชนิด ตัวอักษรลึกลับเทคนิคการใช้ศาสตราที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลัง หรือนี่คือความทรงจำที่ติดมากับดวงวิญญาณไร้นายก้อนนั้น ความคิดนี้ทำให้หลินหมิงเริ่มตื่นตัว เขารู้สึกเลือนลางว่าชุดความทรงจำนี้อาจพิสูจน์ได้ว่าเป็นขุมทรัพย์มหาศาลที่จินตนาการไม่ได้ ในระหว่างที่จัดระเบียบความทรงจำ หลินหมิงได้มองข้ามความทรงจำเกี่ยวกับค่ายกลและอักขระไปก่อน เพราะความทรงจำเหล่านั้นยังแตกสลายและยุ่งเหยิงอยู่บ้าง มีสิ่งอื่นที่เขาต้องการมากกว่า สิ่งที่เขาโหยหา เขาค้นหาผ่านทะเลแห่งความรู้แจ้งของตนเอง และในที่สุดเขาก็ต้องกลั้นหายใจเมื่อพบมัน เคล็ดวิชาขอบเขตฝึกกาย คัมภีร์ชีพจรสงครามกลียุค นี่คือมรดกวิชา เหตุใดสำนักยุทธเทียนอวินจึงได้กว่าสำนักยุทธเจ็ดประจักษ์ เหตุผลก็คือการสืบทอดมรดกวิชานี้เอง สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ